เปิดหมดเปลือก บอยพิษณุ ชีวิต ยี่สิบ ปีในวงการบันเทิงไม่เคยง่ายเล่าทุกจุดเปลี่ยนในชีวิตจาก เอ เอฟ สู่นักสู้ที่ไม่ยอมแพ้แม้เจอวิกฤตทุกด้านการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงการอดทนผ่านความท้าทายครั้งหนึ่งเคยคิดจบชีวิตจากวิกฤตการเงินชีวิตครอบครัวหลังแยกทางและการดูแลลูกร่วมกันไปจนถึงการปรับตัวในยุคปัจจุบันในรายการ Woody เอฟ เอ็ม คุณอยู่ในวงการบันเทิงมานานเท่าไหร่แล้ว บอยพิษณุ เยอะมากปีนี้ผมเข้าวงการมา ยี่สิบ ปีแล้วตั้งแต่เป็น เอ เอฟ เร็วมาก การยอมรับความจริงการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมชาติในวันที่คุณมองว่าไม่รู้จะไปต่อยังไง บอยพิษณุ เราอยู่ในวงการบันเทิงมา ยี่สิบ ปีได้เห็นตั้งแต่ยุคแรกๆในการที่ผู้จัดละครผลิตละครกันปีหนึ่งไม่รู้กี่ ยี่สิบถึงสามสิบ เรื่องแล้วก็อยู่ในยุคหนึ่งที่รายการเรียลิตี้โชว์มันมาดังในยุคนั้นก็จะผ่านมาเรื่อยๆแล้วทุกอย่างเหมือนแพลตฟอร์มเริ่มเปลี่ยนไปละครสปอนเซอร์เริ่มน้อยลงเริ่มไม่ผลิตไม่รู้ว่าผลิตไปแล้วได้อะไรแพลตฟอร์มอื่นขึ้นมามี Netflix มี แอปพลิเคชันต่างๆแล้วเราจะทำยังไงให้ไปอยู่ตรงนั้นได้เพราะเราไม่สามารถที่จะเลือกเขาได้ผมก็ผ่านยุคพวกนั้นมาแล้วก็เคยมีความรู้สึกว่าเราต้องทำต้องทำจริงๆเพรา เพราะว่าถ้าอยู่กับที่ก็จะถูกกลืนไปกับแพลตฟอร์มใหม่ๆที่มันผุดขึ้นมาทุกวันเลยก็เริ่มมาทำ YouTube เพราะว่ารายได้ไม่มีจากการที่ติดโควิดพอดีช่วงนั้นดาราคือรายได้เป็นศูนย์รู้สึกว่ามันอยู่ไม่ได้นะเพราะว่าเรายังมีภาระมีครอบครัวที่ต้องดูแลแล้วพอทำมาสักพัก YouTube ก็เริ่ม down อีกแล้วผมต้องไปทางไหน TikTok ก็ไม่ได้เริ่มเล่นตั้งแต่แรกเพิ่งมาเล่นช่วง ปลายคิดว่าตอนนั้นทำไมชีวิตเราต้องมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย Facebook ก็ต้องมี ไอ จี ก็ต้องทำ YouTube ก็ต้องทำ TikTok มาอีกเหรอตามไม่ทันจนสุดท้ายเราก็ต้องมาจบที่ลอง เล่น TikTok ดูว่ามันจะทำยังไงเพราะว่า TikTok มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่รู้จักเรามากที่สุดเราก็ต้องทำไม่งั้นก็เหมือนย่ำอยู่กับที่มันคือชีวิตของผมไม่อยากให้ชีวิตที่เกิดขึ้นมาแล้วมันต้องหายไป Mindset ที่เดินหน้าคือยังไง บอยพิษณุ ตอนนั้นยังรู้สึกว่าผมไม่แย่เหมือนครั้งล่าสุดนี้นะตอนนั้นแค่มีความรู้สึกว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหมดทุกคนเจอคลื่นลูกยักษ์ย้ายซึ่งเป็นคลื่นเกี่ยวกับโรคอันตรายทุกคนโดนเหมือนกันหมดแต่เผอิญเราแค่มีความรู้สึกว่าช่วงนั้นโชคดีของชีวิตที่เราลองที่จะเปลี่ยนลงมาทำ YouTube ลองที่จะเปลี่ยนหาทำอะไรใหม่ๆเพราะว่าถ้าเราอยู่เฉยๆมันไม่ได้จริงๆมันอยู่ที่ จังหวะอย่างเช่นแบบทีมผมที่เป็น partner ทำ YouTube ด้วยเขาเข้ามาในจังหวะที่ดีพอดีเพราะอยากทำมานานแล้วแต่การลงตัวที่จะทำมันอยู่ตรงไหนเพราะผมไม่ได้เป๊ะ นะคนที่พูดเก่งขนาดนั้นสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจง่ายคือเรามีทีมงานที่ดีตอนนั้นก็มั่นใจมากขึ้นผมมีตัวตนมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วมันเริ่มอยู่เข้ายุคในแพลตฟอร์มแล้วทีวีก็เริ่มอาจจะเริ่ม down ลงมาคนก็ไม่ค่อยดูทีวีแล้วคนเปลี่ยนจากดูทีวีเป็นเปิด YouTube แทนเวลาไหนก็ได้เข้ามาในจังหวะที่ดีแล้วเราก็เลยโดดลงมาทำ แล้วพอจาก YouTube ไป TikTok บอยพิษณุจาก TikTok เป็นช่วงหลังเลยครับเพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาของผมปีที่แล้วกับปีนี้มันเริ่ม down เรื่อยเลยในเรื่องงานในวงการบันเทิงเพราะละครไม่จัดทุกอย่างมันลงลง ตัดสินใจไลฟ์ TikTok แต่ทุกอย่างมันก็หนัก บอยพิษณุ มันหนักมากเพราะว่าผมเป็นหัวหน้าครอบครัวไงแล้วการใช้เงินเก่าเงินเก็บมันไม่ใช่สัญญาณที่ดีเรามีลูกด้วยแล้วมันก็ควรจะใช้ที่ปัจจุบันเราหางานหาเงินได้ใช้ตรงนั้นเป็นเงินเก็บก็ควรจะเป็นเงินเก็บแต่เผอิญมันไม่เป็นเงินเก็บอีกต่อไปมันก็เลยยิ่งเครียดไปกันใหญ่ก็ต้องหาอะไรทำเพื่อให้เรามีรายได้ขึ้นมาเพื่อเลี้ยงครอบครัวได้แล้วก็ไปเจอเรื่องแย่ๆไม่ดี อีกแทนที่จะดีมันก็เฟลอีกเรื่องธุรกิจหลายอย่างประเดประดังเข้ามาพร้อมกันก็เลยเป็นสิ่งที่เราต้องหาอะไรใหม่ๆทำเราจะได้ไม่หายและเรายังต้องแข็งแรง ต้องสู้ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะได้อีกนานแค่ไหนหรืออาจจะอีกไม่นานแต่อย่างน้อยๆเราได้ทำก็โอเค การที่ยอมปรับเปลี่ยนไปยอมเริ่มต้นใหม่มันทำให้เราได้เห็นอะไรในตัวเองบ้างจากอดีตและปัจจุบันที่มันต่างกัน mindset ที่เปลี่ยนไป บอยพิษณุ ไม่มีอะไรที่มันเป็นอมตะมันไม่มีอะไรที่มันแบบคงอยู่อย่างนั้นและคงอยู่ตลอดไป มันมีช่วงกราฟของชีวิตมันมีขึ้นแล้วมันมีลงเสมอ แต่จริงๆผมโชคดีตรงที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นดารากว่าเราจะประสบความสำเร็จได้เกือบยี่สิบแปดแล้วผมผ่านอะไรมาเยอะมากพอมาอยู่ตรงนี้เหมือนโอกาสที่เราได้มากกว่าโอกาสที่เราอยากเป็นมาทั้งชีวิตจริงๆผมอยู่ยังไงทำอะไรก็ได้ที่มันไม่ได้ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน สิ่งที่บอยยังอยากทำคืออะไรครับ บอยพิษณุจริงๆผมอยากยืนอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆวันหนึ่งอยากเป็นแบบอาหนิงนิรุตที่เป็นคนคุณภาพเล่นละครได้ดีแล้วก็ใช้ชีวิตได้ดีแต่ยุคนี้เริ่มยากแล้วผมก็ต้องดูว่าจุดไหนมุมไหนที่อยู่กับเราได้แล้วเราก็เอาตัวเราไปอยู่ตรงนั้น ทำไมอยากเป็นอย่างนั้นแล้วได้อะไรจากการเป็นแบบนั้น บอยพิษณุ สิ่งหนึ่งที่ผมจะได้เลยก็คือได้ทำอาชีพที่ผมรักที่สุดในชีวิตสิ่งที่ผมได้มาแล้วคิดว่าการได้ทำอะไรที่มันมีความสุขมากที่สุดในชีวิตแล้วมันมีแรงที่จะใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆกับสิ่งที่เรารัก เมื่อได้สิ่งนั้นชีวิตจะเป็นยังไง บอยพิษณุ มันก็อาจจะต้องลำบากหน่อยตรงที่ว่าแบบมันไปแล้วหรือในสิ่งที่เราแบบอยากได้มาทั้งชีวิตกับอาชีพนี้แล้วมันจะต้องหายไปแล้วหรือมันก็คงรู้สึกไม่ดีชีวิตเรากำลังจะหายไปเหรอ คุณค่าถ้าพูดถึงคำนี้ในตัวคุณเองที่คิดว่ามันเป็นตัวคุณคำแรกที่ขึ้นมาในหัวคือ บอยพิษณุเป็นคนสู้ ทำไมถึงให้คุณค่ากับคำนี้สู้ บอยพิษณุ คือตัวผมอยู่ในครอบครัวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบมากนักตั้งแต่เด็กคุณพ่อเสียชีวิตคุณแม่ก็ต้องมาหางานใหม่แล้วต้องอยู่กับคุณอาย้ายบ้านไปเรื่อยๆไปเรียนหนังสือเรียนเสร็จแล้วก็มันเหมือนความอบอุ่นมันหายแล้วก็ตัวผมเองออกมาทำงานเองตั้งแต่อายุจบปวชผมก็กระโดดลงมาทำงานเองเลยแล้วก็สู้ด้วยตัวเองผมว่าไอ้สิ่งที่ผมสู้วันนั้นมันเลยทำให้ผมมี วันนี้นี่คือคำว่าสู้ มีความเหนื่อยไหมในคำว่าสู้ บอยพิษณุผมเคยเหนื่อยครับแต่สิ่งที่เหนื่อยมันผมว่าทุกคนมันเป็นที่จะเหนื่อยมันเหนื่อยได้แต่เราหยุดหยุดไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ถ้าเราไม่สู้แล้วใครจะสู้ให้เราในเมื่อตัวเรายังไม่สู้เลยต้องทำยังไงถึงจะให้ไปสู่จุดนั้นได้ก็เลยต้องสู้มาตลอด ถ้าคุณกำลังมองตัวเองอยู่แล้วจะให้กำลังใจตัวเองจะบอกว่า บอยพิษณุ ผมเคยคิดอยู่ในความคิดบอยนะตอนที่บอยยังไม่มีลูกผมมาไกลมากถ้าบอกจริงๆก็คือหาทางกลับบ้านให้ถูกแล้วเพราะมันไกลมากจริงๆแต่แค่ยังไม่ลืมเส้นทางที่เราผ่านมาทั้งตลอดเวลาไม่เคยลืมแล้วเรามีความรู้สึกว่าชีวิตได้อะไรมาหมดแล้วกับกับอาชีพกับสิ่งที่วงการนี้มันให้เรามาผมเคยคิดว่าไม่อยากอยู่ต่อแล้วผมจบแค่นี้ก็ได้นะชีวิตมันคงไม่ไปไกลกว่านี้แล้วได้ทำทุกอย่างหมดแล้วได้ตอบสนองสิ่งที่เราอยากทำมาทั้งชีวิตหมดแล้วเคยคิดว่าไม่อยู่ก็ได้แต่พอมีลูกมันก็ความคิดเริ่มเปลี่ยนไปห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามหมด หายมีสิ่งที่ต้องดูแลเขา คุณมองเห็นยังไงกับค่านิยมของการที่ต้องมีสถาบันครอบครัวยังจำเป็นมากในยุคนี้ไหม บอยพิษณุ พี่วูดดี้กำลังถามคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัว อะไรบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จ บอยพิษณุ คือพอมาถึงวันหนึ่งแล้วเราคุยกันแล้วมันไปต่อกันไม่ได้ผมว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่เราไม่ประสบความสำเร็จเพราะสิ่งที่ผมคิดคาดหวังที่สุดคือการมีครอบครัวที่อบอุ่นมีภรรยามีลูกเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ด้วยกันมีความสุขกันสุดท้ายเป็นเรื่องของสองคนที่ต้องจูนกันแต่โลกใบนี้อาจจะเปลี่ยนไปแล้วบางทีการอยู่คนเดียวอาจจะมีความสุขมากกว่าหรือการไม่ จำเป็นต้องผูกมัดกันไม่ต้องมาจดทะเบียนสมรสกันก็อาจจะมีความสุขมากกว่าความสุขของคนมันไม่เหมือนกัน เวลาที่จะสื่อสารกับลูกเราจะสื่อสารยังไงให้เขาเข้าใจ บอย พิษณุ ตรงนี้ผมต้องยกการตัดสินใจนี้ให้ภรรยาเขาเป็นคนค่อนข้างมีตันกะเยอะในเรื่องของการเลี้ยงลูกในการใช้ชีวิตอะไรเราพูดคุยกันแล้วเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะดีกว่าลูกจะไม่เห็นพ่อแม่ที่กำลังมีปัญหากันเขาจะไม่เห็นส่วนนั้นเขาจะเห็นแค่ว่าโอเคเราอาจจะแยกกันอยู่แล้วเรายังคุยกันได้แต่เราก็ยังมีฐานะพ่อแม่เหมือนเดิม เขาจะไม่ได้รับพลังงานที่ทะเลาะกันถ้าลูกไม่เห็นมุมนี้น่าจะโอเคมากกว่าเพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้ลูกโตไปเห็นความรักแบบผิดๆซึ่งอาจจะทำให้เขาเดินอนาคตไปแบบผิดๆก็ได้เราก็แยกกันอยู่แล้วก็ทอ มัมหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุดลูกต้องเป็นเด็กที่มีความสุขที่สุด